สบายดีป้าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ตอนบ่ายๆ ป้าลุงเอ้ย ครึ้มมื้อนี้ บ่มีแดดเลยวานนี้ยังเห็นแดด พ่อน้องมอสลงไปถางป่า เอาไม้อยู่ลุ่มป้าลุงเอ้ย มื้อนี้แกงหน่อไม้คือเก่าป้าลุง แม่น้องมอสลงมือแกงหน่อไม้สู่กินป้าลุงเอ้ย มีเห็ดสี่ห้าดอกว่าซั่น
สวัสดีพี่น้อง
เพราะว่าน้องมอสบ่ได้ไปนำเพิ่นมาหาหน่อไม้ แม่น้องมอสไปกับแสบน้อย
อยู่สามคนพี่น้องเอ้ย
น้องเยี่ยมไปบ้านหลังสีเขียวป้าลุงเอ้ย เพิ่นว่าไปกินซอย จะกินหยังน้องมอสก็บ่ฮู้ป้าลุงเอ้ย น้องเยี่ยมเพิ่นบ่มากินนำ อุ้ย ได้กินสามคนกับแสบ สวัสดีป้าลุงนะ
สวัสดีป้าลุง
เออ แสบ
สวัสดีป้าลุง
มันกินปิโป้น้องบีว่ะ มื้อนี้แม่น้องมอสไปหาหน่อไม้กับน้องบี้ป้าลุงเอ้ย
หากับตัวแสบพี่น้องเอ้ย
แม่น ไปหาหน่อไม้กับตัวแสบสองคนป้าลุง ตัวแสบๆ ป้าลุง มันจะมีหยังแหน่ป้าลุง มีเห็ด มีกะปู แล้วก็มีตั๊กแตนป้าลุง
ครบสูตรบ่
ครบสูตรแม่น้องมอสป้าลุง ใส่ข้าวเบือป้าลุง แซ่บๆ
กินสอง กินสามคน
กินสามคนกับน้องบี้ น้องเยี่ยมบ่มากินนำ มาเด้อน้องเยี่ยม น้องเยี่ยมอยู่บ้านหลังสีเขียวลุง เพิ่นว่าไปเฮ็ดกับข้าวซอย
บ่เบิดดอกแกงไม้หลาย
บ่เบิด พ่อน้องมอสก็ลงกินข้าว เพิ่นขึ้นมา เพิ่นมาปั้นข้าวสี่ห้าคำ เพิ่นก็ไปเลย
เบิด
เจ้าไปกินกับหยังพ่อน้องมอสนะ จำสิฮะ
น้ำผึ้ง
กิน พ่อน้องมอสขึ้นมากินกับน้ำผึ้ง ลงไปถางป่าป้าลุงเอ้ย ลงไปถาง ยังลืมเลย
ไม้
ถางไม้ป้าลุง
ไม้อยู่ห้วย
แม่น น้องมอสก็สิได้เข้าบ้านแล้วป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวแหละ มีบวบพร้อมในป้าลุงเอ้ย
ใส่ผักบวบนำ เออ เอาไว้
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
เอาไว้ละ แม่น แม่น
ไปเก็บกับผักขะแยงกับน้องบี้ป้าลุงเอ้ย น้องบี้เก็บได้สามเส้น <laughs> น้องบี้เก็บได้สามเส้น น้องมอสเก็บได้บักหลาย ขึ้นมาเพราะว่าอยากให้แม่ว่า อยากให้แม่ย่องเพิ่นว่าเพิ่นเก็บ เพิ่นมาหยาด อันนั้นน้องมอสป้าลุงเอ้ย เอามา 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 น้องมอสเอาให้บัดนี้ แม่น้องมอสถามว่าไผเก็บมาว่าซั่น ข่อยนี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเก็บมาเพิ่นว่า แต่จริงน้องมอสเป็นคนเก็บมา แล้วเพิ่นน่ะเป็นคนหยาดอันนั้นน้องมอสแหละมาให้แม่บัดนี้ แล้วแม่น้องมอสถามว่าไผเก็บมา เพิ่นว่าเพิ่นเองเก็บมา แสบน้อย
เก็บบ่
บ่แม่นไอ้มอสเก็บบ่ เพิ่นว่า
อีนางเก็บบ่ลูกบ่ เออ
โอ้ย หืนเด้ แสบ โอ้ย หืนเด้
อีนางเก่งเนาะ
เก่ง เฮ้ย ว่าไว้แนวขึ้นได้เฮ้ย
คือเก่งแท้เอ้ย
จักเพิ่นน่ะ แม่น้องมอสเอาบวบมาแต่ไผป้าลุงเอ้ย
บวบโซน บวบอันนี้
มาบวบป้าป้าลุงเอ้ย โอ้ยแซ่บๆป้าลุงเอ้ย
แซ่บเด้อป้าลุง
แซ่บเด้อป้าลุง น้องบีว่าป้าลุง
มากินนำหนูเด้อป้าลุง
โอ้ย กินเตะดังแล้วป้าลุงเอ้ย
จอมากินเด้อ
แซ่บๆป้าลุง
จบแม่แม่
มากินกับอันนี้แกงมะ
เอาไว้กิน หอมไม่ห้อยอยู่ป้าลุงเดี๋ยวนี้นะ กินสามคนหัวสิเบิดแล้วบ่เบิดป้าลุงเอ้ย ถ้วยหนึ่งก็บ่เบิดซ้ำ บ่มีผักกินกับเด้ป้าลุงเอ้ย บ่มีผักบุ้งเนาะ โอ้ย หอมขนาดป้าลุง
น้องพี่แอฟต้มเอาแป้งนัวให้แม่นะ
แป้งนัว
มีปุ๊กแป้งนัวนี่ลูก
แซ่บหน่อยก็ใส่ได้ติป้าลุงนะ เอาแป้งนัวมาให้ ใส่ผงนัวป้าลุงมานี่ ใส่หลาย
หลายเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย อ้าว มันบ่แม่น โอ้ย สองบ่วงไปเลยแม่น้องมอสว่าป้าลุงเอ้ย แซ่บๆ เดี๋ยวถ้าเบิ่งวัดกินเด้อป้าลุง ตักแล้วป้าลุง ตอนนี้กำลังตัก เพิ่นว่ากินสามคน ผักก็บ่มีป้าลุงเอ้ย สามคนตำหัวสิเบิดหรือบ่เบิด เอามาใส่รถไปตอนกระปุกข่อยกินเอง เสะเลยกินข้าวเที่ยง แม่น้องมอสว่าเบิดบ่สามคน น้องมอส นี่แม่น้องมอสแซ่บน้อยป้าลุงเอ้ย มากินนำกันเด้อป้าลุง ตกกินแล้วป้าลุงเอ้ย แซ่บ
สบายดีพี่น้องอีกครั้ง มาเด้อพี่น้องเด้อ ไปทำกันมาเด้อ นี่ ยังอยู่นี่ เด้อ เด้อ แกงหน่อไม้มาเด้อ มาจอมากินเด้อ พี่น้องเอ้ยนะคะ
น้ำไปแม่ น้ำไป กินสามคนป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุง
อย่ามันก่อน มา มา
ตอนนี้บ่ไหวอยู่ข้าวลุง
โอ้ มันขึ้นแล้ว นี่ยังเยอะ มันขึ้นแต่หัวมันแข็ง กินหัวมันเด้อ
แซ่บเลย
ของแก้มกับเครือพี่น้อง
บ่มีผักลุง
กะ
ไปป่าใหม่
ข่อยหาเอง
เจ้าบ่หา
ข่อย
มึงตักหาเด้อ
จะไปหอใจน่ะ
ไปหอป่า พ่อบูน่ะเ
เดี๋ยว มันหอดลูก กินก่อน หอดลูก
อืม
เดี๋ยวมันจะพาแขนจะเด้อ ปกติก็ยังพอแล้วมัดอยู่นะ กินเพื่อได้เป็นถ้วยไปแล้วน้อง
สิพอนะ
ได้อู้แม่ ได้เอาอย่างไรอู้
หลังแกงของแม่ คนเผาไป
บ่ยึดบ่ยึดบ่ยึดตักเอา
แม่อ่ะ เอาก่อนมันเยอะมันฮะ ไปเล่นก่อน ให้แม่ฝากนะ ขาละมือจังนะ เป็นไง เฮ้ยไม่นะลูก
แม่
เห็นมาหาพวก ไปหา
คอยเห็นของแซ่บจ้ะ
มันก็ต้องมาเรียว นี่มันจะเอา ไปกับปูหน่อยออกมา
อืมอย่างปึง
มันก็หลอน ก็ขึ้นกับกินแกงใหม่
เออบ่มักเนาะ เอาบ่ เอาบ่
บ๊ายบาย
มันมาแก้ จับเนาะ มันเหลือ เอา เออนี่นั่นแหละมันก็ลอกให้เบิ้ง เขาลอกเขาให้เจ้า เด้อ
ตัวมันดาบมันนะ
ไปเลยลูก เด้อของเขานางเด้อ เป็นยังไง
อีไม่รู้เว้ย
ฮะ
อีไม่รู้ อีเลย
อีเหรอบ่
อิ่มไว้แท้
ขอกินได้กับปูจ้ะค่ะ
โอ้
มันจะอิ่ม
อืมอืมอืมฮะ มีจิ
แม่กิน
หมดแล้วขอกินได้ไหนเนาะ มากินแล้ว
มาหาหน่อไม้แม่มาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะลิ้นเมด ลิ้นเมดเพราะว่า มีดบาดมือเพราะว่าไปเสื่องหลี่แม่ไว้
ยังกินลงกินนี่ ก็หอบเลย
แล้วมาทางล่างผัดอ้าวมึงบีบไปทางไหนวะ
เพิ่นให้อยู่จ้ะ
มาแล้วเพิ่นปลี มันหัวเพิ่นพิษ
เพิ่นให้
เสื่องมือไว้ แล้วให้เลือดย่อยสะ แล้วก็มีปลิ้นตอนได้แม่ก็บ่เห็นมาต้องหาหน่อไม้
มันหนับลงเลยปูอ่ะ
กลัวไปแม่
จะอยากบ่
ไม่อยาก
แขวจะบ่ดีบ่กินก็อยาก แขวจะบ่ดี นะ จะได้ผักกินเนาะ ผักกันกอง ปลาหาก็ยังได้อยู่เนาะแม่ ปลาหาก็ยังได้อยู่เหรอ
มันไม่
ว่าจะแกง
นี่มันควาน่ะ คนมันควา
เด่นกินตัวนึงข่อยนะเขาอยากจะแขวเจ้าบุรี ไปว่าไปหากลนโก๊กกับข่อยบางแรง
ไป
ไปเนาะ
บัวเนี่ย มันบัว
มันถืนอยู่
คุณ นี่คุณตั้งมันอ่ะ ไหน
เอาข้าวแจ่มอ่องกับปูเลยลูก มันก็แล้ว
คนไม่ตาย
มันก็เลอะค่ะ กินบ่ต่อบวบ มันเย็นจะก่อนเนาะ
มาบัว
เอาบ่ข่อยป้อนจ้ะ บ่ข่อยป้อนบ่ เออเบิดกินฮ้อน มันปวดฮ้อน มันก็ปวดฮ้อน มันก็กินมา ไปเย็นก่อนจะกินนะฮะ
นี่แม่
มันเยอะ
เยอะ เยอะเลย
เยอะกว่าหางแมงขึ้นเลย
อ่ะมา
อ่ะ นี่ยังหมดอิ่มนะหมดจับ
ฮอดเนี่ยมันขอรับคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ๋อ
ส่งน้ำมัดให้เด้อป้าลุง
ไปดี
ถ้าว่าคลิปหน้าป้าลุงสบายดี
ไป